สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องย่างปลาทูครับ นี่หอมครับหอมแดง ย่างหมกพริกปลาทู นี่ครับ พริก พริกได้ที่เลยแหละพี่น้อง พริก ปลาทู ฮ้อนๆครับ รอเห็ดสุก เยี่ยมพี่น้องมื้อนี้มีเมนูเด็ดมารอกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พริกสุกแล้วพี่น้อง เก็บพริกก่อน หอม หอมแดง ปลาทูครับ แล้ว เดี๋ยวรอเห็ด มีเสียงมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวพี่น้องที่ถนนครับ เดี๋ยวรอเห็ดเนาะพี่น้อง รอเห็ดสุก หมดสุกตำหมดสุกหมดแซ่บเลยพี่น้อง นี่ครับ ไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอเห็ดสุกไปตำกัน ครับพี่น้อง วันนี้ก็ สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เก็บเห็ด โอ้เสียงวอก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้ครับ มีอุบัติเหตุนำพี่น้องเอ้ยเสียงวอก็ดังนี่ครับ ไปตำครับพี่เนี่ย เอาสิไปตำ ป่นเห็ดฟางใส่ปลาทู ไปครับ มาพี่น้องวันนี้ครับ เห็ดเท่ากัน สุกไอเรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับนี่ครับ เห็ดพร้อมแล้ว บัดนี้เฮาสิพาพี่พาน้องตำด้วยครับพี่น้อง นี่ครับนี่เห็ด เห็ดเอาไว้ก่อนเนาะครับพี่น้องไว้นี่ เด้อ มาครับตำกันพี่น้องใส่พริกก่อน นี่ครับ พริกกระเทียม บอกว่ามันต้องแกะเลยพี่น้องใส่เลย นี่ครับ มันเป็นก็ใส่หลาย พริกกระเทียม ตำครับ เอออย่าลืมไปพี่น้อง ตำต้องใส่ชูรสนิดนึงครับพี่น้อง นี่ครับ ตำ โอ้ละเอียดแล้วพี่น้อง ใส่หอมชียังหน่อยครับ เพื่อความหอม ตำครับ พี่น้อง <laughs> ติดมาเสย ระวังดีๆเด้อครับพี่น้อง ต่อไปครับ นี่ครับ ใส่เห็ดครับ ใส่เห็ด นี่ครับ ไม่ได้จังหน่อยพี่น้อง นี่ครับ ใส่ลงไป ตำ ต่อไปครับพี่น้องละเอียดแล้ว ปลาทูปลาทู ทูเรา แกะเรียบร้อย ใส่เลย ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเองกินเองครับ เรียบร้อย ตำ ใส่ผักชีนะครับ หอมชี โอ้เห็ดครับ ชิ้นตำครับตำ คนแห้งเลยครับมื้อนี้ เรียบร้อยพี่น้องนี่ นี่ครับ เต็มโคกเลย ต่อไปครับ หอมชี ใส่หอมชีครับเป็นเอาเป็นอันเวอร์เซตพี่น้องเอ้ยนี่ครับ หอมชี นี่ ชี ใส่แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ครับ หอมชี อ่ะพี่น้อง ตำจังหน่อยครับ พอทั่วถึงครับ นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยเสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรับทานกันพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวใส่จานเลยเนาะ จานจานจานเนื้อปลาทูนี่ครับ อ่ะพี่น้องใส่จานกันเลยครับ ใส่เลยพี่น้อง นี่เล่มครับ สาก เล่มสากก่อนพี่น้อง แซ่บทุกหยดครับ ตรงเล็ม นี่ครับ ใส่จาน มาเด้อพี่น้อง กินน้ำกันเด้อ ป่นปลาทูครับ ป่นแห้งครับพี่น้อง นี่ ชิมเนาะพี่น้องโอ้ เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับ เมนูของเรามื้อนี้ก็ป่น ป่นแห้ง ปลาทู นี่ครับ สวยงาม จานหน่อยนึงครับนี่ครับผักกินกับ มี ผักหอมชีนี่แหละครับแล้ว นี่ครับ สะเดาครับ แตง เขือครับ เขือเปราะ ผักกาดผักสลัดครับ กินกับนี่ครับชิมเนาะพี่น้อง ชิม ชิมสลัดครับ นี่ ใส่แต่ผงชูรสพี่น้องปลาทูเค็มอยู่แล้ว ปลาทูมีรสชาติของมันอยู่แล้วพี่น้อง อืม แตงครับ ชิม อื้อหือ สะเดา อื้อหือหอม อื้อหือกินสะเดาเข้าไปขึ้นฮอดบ้านพี่น้อง ขึ้นฮอดบ้านเลยไหม ฮะพี่น้องมา มากินน้ำกันมันนี่นี่ครับ แซ่บๆพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็ บ่อ้วนก็ขอจากลาไปก่อนนะพี่น้องครับสำหรับเมนู ป่นปลาทู เห็ดฟาง ป่นเห็ดฟางใส่ปลาทูครับพี่น้องครับนี่ มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ผัก